สวัสดีท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมขณะนี้ก็คือ โบราณสถานนะท่านผู้ชมที่เก่าแก่เนาะเป็นหลายร้อยปีนะท่านผู้ชมเนาะ ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมที่ทางแอดมินจะ ซูมขึ้นไปให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ หรือถ่ายทำขึ้นไปให้ดูก็คือที่นี่เป็นปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม แอดมินก็เดินทางมาถ่ายทำแล้วก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทอง องค์ที่เรายังไม่เคยขอนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาดูว่าวันนี้นะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทอง องค์ที่เรายังไม่เคยขอท่านใช้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเราก็มาดูบรรยากาศ สำหรับปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่นะท่านผู้ชม สวยงามไหมท่านผู้ชม นี่คือโบราณสถานนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่ยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม หรือคนที่ยังไม่เคยมาท่องเที่ยวที่นี่ หรือคนที่ยังไม่เคยมากราบไหว้ก็เชิญนะครับท่านผู้ชม ก็มาไหว้พ่อแม่ของเราได้นะท่านผู้ชมเนาะ ที่ในตัวปราสาทนะท่านผู้ชมแอดมินก็เข้าไปไหว้มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทององค์ใหม่นะท่านผู้ชม องค์นี้เรายังไม่เคยขอเนาะ แอดมินก็จะมาถ่ายทอดบรรยากาศรอบๆปราสาทให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมสวยงามนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นปราสาทโบราณนะท่านผู้ชมยังมีความสวยงามอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ คนสมัยก่อนที่เขาทำไว้นะท่านผู้ชมก็มีความสามารถนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เก่งมากๆด้วยนะท่านผู้ชม เราควรจะภูมิใจกับบรรพบุรุษของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทำให้เราเห็นสิ่งของต่างๆในวันนี้นะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศ ภายในปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินจะถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชม ชมกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่ จะไปติดตามตัวเลขกับแอดมินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมองทุกมุมเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นความสวยงามนะท่านผู้ชมสวยๆเนาะ ของยอดปราสาทนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นของสมัยก่อนนะท่านผู้ชมนะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น มากราบไหว้มาขอพรได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวติดตามแอดมินไปดูตัวเลขใน ช่วงต่อไปนะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมเนาะรอบๆตัวปราสาทนะที่แอดมิน นำมาให้ดูแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่งวดนี้ได้เลขตัวไหนครับได้ตัวเลขตัวไหนครับ
เห็นเขาไปขอ กับองค์ศิวลึงเขาได้523
เขาได้523บอก
เลข523ทีนี้เลขล่างก็37
เลขล่าง37
จ้า
เห็นไหมได้ยินไหมท่านผู้ชม แม่ท่านเล่าให้ฟังเนาะบอกว่ามีคนไปขอ
ศิวลึง
องค์พระศิวลีนะท่านผู้ชม
องค์ศิวลึง
องค์ศิวลึงเหรอ
จ้า
ก็ได้เลข
523
523นะครับท่านผู้ชมแล้วก็37ด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะ
37 ล่าง จ้า
ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2563นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามีตัวไหนอีกไหมแม่
ไม่มีเห็น
เห็นแค่นี้
จ้า แต่มองตาเปล่าไม่เห็น
มองตาเปล่าไม่เห็น
จ้าเขาไปเอาอย่างนี้แหละไป
อ๋อเอาดอกไม้
ไปขอ จ้า
ธูปเทียนไปถวายนะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า ไปขอ
ไปขอตัวเลขที่นู่นนะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมา ท่องเที่ยวมาขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็มาได้นะครับที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ
ที่ประสาท มาบนอะไรก็ได้
มาขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภมาทำบุญที่นี่นะท่านผู้ชม พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งสิแม่ว่าเขาได้เห็นตัวไหนครับ
523
523นะท่านผู้ชมแล้วก็37ด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะ37
37 ล่าง
73 523นะแม่เนาะ
จ้า
5225 3223 3553นะครับท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม จะไปติดตามกับแอดมินนะครับท่านผู้ชมนะในตัวเลขการที่ไปขอ หวยกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันนะท่านผู้ชม ตามแอดมินมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะ พอจะแม่ตะเคียนทององค์นี้เราไม่เคยมาขอนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้เฮงเฮง ปังปังนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทอง ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อแม่เด้อเพื่อแฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะแม่นะก็ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจน ขอให้แม่เขียนตัวเลขปรากฏตัวเลขให้ลูกเห็นด้วยนะแม่นะ ขอให้ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง มีคนติดตามเยอะๆเลขก็ขอให้เข้าทุกงวดนะแม่นะ เห็นตัวเลขกันไหมท่านผู้ชม เราส่องไปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองขอให้ตัวเลขปรากฏชัดเจนนะแม่นะ ไปไหนก็เห็นแต่เลขนี้นะท่านผู้ชมหรือว่าเลขนี้จะมาในงวดนี้ท่านผู้ชม ไปขอที่ไหนก็เห็นแต่เลขตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับท่านผู้ชมว่า แอดมินเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เราส่องเรามองไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนแอดมินก็เห็นแล้วนะท่านผู้ชมแต่จะลองดูจุดอื่นก่อนนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลขอยู่เบื้องหน้านะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปขอจุดไหนก็เห็นแต่ตัวนี้นะท่านผู้ชมหรือว่างวดนี้จะมาตัวนี้จริงๆท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าแคปหน้าจอไว้ก่อนนะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะเลื่อนมือถือไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าเรามองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่แอดมินจะเฉลยตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ให้ท่านผู้ชมลองดูไปก่อนนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ไปขอที่ไหนก็เห็นตัวเลขตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าเลขตัวนี้จะมาจริงๆท่านผู้ชม หรือว่าจะมาจริงๆท่านผู้ชมตัวเลขตัวนี้ เห็นตัวไหนท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ มาบอกแอดมินด้วยว่าท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ3553นะท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชมนะที่แอดมินมองเห็นนะครับ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มองไปเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ3553นะท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขจุดนี้นะท่านผู้ชม แล้วอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เรามองเห็นเนาะ7227นะท่านผู้ชม7227นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นจากจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองเห็น3553 7227นะท่านผู้ชม เลขตัวหนึ่งที่แอดมินมองเห็นก็จะเป็นเลข2552นะท่านผู้ชมเนาะ3คู่ชุดนะท่านผู้ชม2552 7227 3553นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ3คู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชม3553 7227 2552นะท่านผู้ชม สำหรับจุดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม ดูมุมไกลแล้วก็มุมใกล้นะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่า เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม3553 7227 2552นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะเราอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ตัวเลขมองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ7227 2552 3553นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย